เมื่ออาทิตย์ที่ผ่านมามันมีข่าวหนุ่มนักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น สี่ คนเมาเข้าไปในร้านตัดผมที่พัทยา และพยายามจะเปิดกระโปรงของเจ้าของร้านสาวชาวไทย รวมไปถึงพยายามลวนลามลูกค้าสาวสองคนหนึ่งในร้านด้วยใช่ไหมครับชาวญี่ปุ่นที่เขาได้ยินข่าวนี้กัน เขาก็ด่าสี่คนนี้กันใหญ่เลยนะครับ ว่าทำให้ชาวญี่ปุ่นต้องอับอายขายขี้หน้า พร้อมส่งคอมเมนต์ขอโทษคนไทยรัวๆเลย บอกคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่ไม่ได้เป็นแบบนี้นะ ขอสาวไทยอย่าเกลียดอย่ากลัวคนญี่ปุ่นเลย แล้วขอให้ตำรวจไทยจัดการสี่คนเมาชาวญี่ปุ่นนั้นให้หนักๆ เอาให้กินข้าวแข็งๆในคุกสัก สามสี่ ปีก็ว่ากันไป บางคนโกรธจัดถึงขั้นบอกให้เอาไปทิ้งทะเลเป็นอาหารปลาไปเลยก็มีครับ แต่ปรากฏว่าเมื่อวานนี้นะครับ มันก็มีข่าวว่าสาวไทยเจ้าของร้านเสริมสวยก็ใจดี ไม่ติดใจเอาความอะไรใดๆละ ถอนแจ้งความสี่หนุ่มชาวญี่ปุ่นไปดื้อๆ พร้อมเตือนว่าถ้าจะกลับมาไทยอย่าไปทำอะไรแบบนี้กับใครอีก มันไม่ดี เพราะคนไทยรักคนญี่ปุ่นเอามากๆ ทำเอาชาวญี่ปุ่นงงกันหนักเลยครับ ว่าทำไมคนไทยใจดีจัง ถ้าเป็นที่ญี่ปุ่นไม่มีใครให้อภัยหรอก มีแต่คนเรียกร้องให้จัดหนักๆครับ ข่าวนี้มาจากเว็บไซต์ ไทย ซี เอช ดอท เน็ต หรือว่า Thailand Hyperlink ซึ่งเป็นสำนักข่าวในญี่ปุ่นที่นำเสนอข่าวที่น่าสนใจของประเทศไทยเป็นภาษาญี่ปุ่นครับ โดยข่าวหนุ่มญี่ปุ่นเปิดกระโปรงสาวไทยเนี่ยมันดังมากนะครับในญี่ปุ่น โพสต์แค่แป๊บเดียวก็มีคนเข้ามากลด่าเพื่อนร่วมชาติไป สามร้อย กว่าคนเลย ซึ่งถ้าใครสนใจฟังเรื่องนี้แบบเต็มๆนะครับ ผมเคยทำคลิปเรื่องนี้ไปแล้ว กดลิงก์ใต้คลิปเข้าไปฟังได้เลยนะครับ ล่าสุดเว็บไซต์ Thailand Hyperlink เขาก็ออกมาอัปเดตข่าวนี้กันครับ ซึ่งก็สร้างความประหลาดใจให้กับชาวเน็ตญี่ปุ่นกันหนักมากเลย โดยในรายงานของข่าวญี่ปุ่นนะครับ เขาบอกว่าคดีที่นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่นพยายามเปิดกระโปรงช่างทำผมคนไทยที่ร้านเสริมสวยในเมืองพัทยาจังหวัดชลบุรี ได้มีการไกล่เกลี่ยและยุติคดีลงแล้ว โดยผู้ก่อเหตุสามคนได้เข้าขอโทษและชำระค่าปรับที่สถานีตำรวจเจ้าของร้านหญิงก็ได้ถอนฟ้องโดยให้เหตุผลว่าเห็นท่าทีสำนึกผิด จึงทำให้คดีนี้สิ้นสุดลงไปแล้ว เหตุการณ์นี้เกิดขึ้นเมื่อวันที่ สิบเก้า ตุลาคมที่ร้านเสริมสวยริมหาดพัทยา นักท่องเที่ยวชาวญี่ปุ่น สี่ คนซึ่งอยู่ในอาการมึนเมาได้เข้าไปในร้าน ในขณะที่หนึ่งในสี่คนกำลังตัดผมอยู่นั้น อีกสามคนที่เหลือพยายามเปิดกระโปรงเจ้าของร้านหญิงชาวไทยภาพจากกล้องวงจรปิดได้บันทึกพฤติกรรมดังกล่าวไว้ และถูกเผยแพร่บนโซเชียลมีเดีย จนเกิดการวิพากษ์วิจารณ์อย่างกว้างขวางทั้งในและต่างประเทศ ว่าเป็นการดูหมิ่นผู้หญิงไทยเป็นอย่างมาก เมื่อวันที่ ยี่สิบเอ็ด ตุลาคมที่ผ่านมา ตำรวจสามารถระบุตัวบุคคลทั้งสี่คนที่เข้าพักในโรงแรมได้ และได้นำตัว สาม ใน สี่ คนนั้น มายังสถานีตำรวจเมืองพัทยา พวกเขาถูกลงโทษปรับตามมาตรา สามแปดแปด แห่งประมวลกฎหมายอาญา ฐานกระทำการอันขายหน้าต่อหน้าธารกำนัล ซึ่งมีโทษปรับสูงสุดไม่เกิน ห้าพัน บาท และทั้งสามคนก็ได้ชำระค่าปรับทันทีในวันนั้น โดยไม่มีการเปิดเผยจำนวนค่าปรับที่ชัดเจน ในคืนเดียวกันนั้นผู้ก่อเหตุสามคนได้เดินทางมาที่สถานีตำรวจอีกครั้ง เพื่อขอโทษเจ้าของร้านหญิงโดยตรง พวกเขาโค้งคำนับอย่างนอบน้อมกล่าวว่าขอโทษอย่างจริงใจ จะไม่ทำแบบนี้เป็นครั้งที่สอง และได้จ่ายค่าชดเชยทางจิตใจให้แก่ผู้เสียหายด้วย คุณกนกการเจ้าของร้านได้ให้สัมภาษณ์กับสื่อท้องถิ่นว่า ดิฉันให้อภัยพวกเขาเพราะเห็นท่าทีที่สำนึกผิด ไม่อยากให้เรื่องมันใหญ่โตไปมากกว่านี้ อย่างไรก็ตามดิฉันอยากบอกพวกเขาว่า คนไทยรักคนญี่ปุ่นมาก เพราะคนญี่ปุ่นส่วนใหญ่เป็นคนดีและมีมารยาท แต่การกระทำของพวกคุณขาดความเคารพต่อผู้หญิงไทยและต่อประเทศนี้ ต่อจากนี้ถ้าจะกลับมาเที่ยวประเทศไทยอีก ก็ขออย่าทำแบบนี้กับใครอีกเลย ตามรายงานข่าวท้องถิ่น การชำระค่าปรับและไกล่เกลี่ยกับผู้เสียหายได้รับการยืนยันแล้ว คดีนี้จึงถือว่าสิ้นสุดลงตามกระบวนการทางกฎหมาย คาดว่านักท่องเที่ยวญี่ปุ่นกลุ่มนี้จะเดินทางออกจากประเทศไทยก่อนที่วีซ่าท่องเที่ยวจะหมดอายุลง และนี่คือรายงานข่าวที่ Thailand Hyperlink ได้รายงานเอาไว้นะครับ ซึ่งก็ค่อนข้างสร้างความประหลาดใจให้กับชาวญี่ปุ่นมากเลยทีเดียว โดยมีคนเข้ามาร่วมกันคอมเมนต์มากกว่า หนึ่งร้อย คอมเมนต์เลยครับ ซึ่งวันนี้ผมจะนำบางคอมเมนต์มาอ่านให้ฟังกันนะครับ โดยคอมเมนต์แรกนะครับบอกว่าไม่น่ายกโทษให้เลย คนไทยใจกว้างเกินไป การคุกคามลวนลามแบบนี้เกิดขึ้น เพราะพวกมันดูถูกเหยื่อจริงๆ ซึ่งเป็นความน่าละอายของประเทศเรามากๆ อยากให้ถูกควบคุมตัวและขังคุกที่นั่นเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าอยากให้เปิดเผยชื่อกับใบหน้าที่ญี่ปุ่นด้วยเลยครับ คุณช่างทำผมชาวไทยต้องมาเจอกับเรื่องน่ากลัวแบบนี้ต้องขอโทษด้วยนะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าสำหรับคำพูดที่ว่าคนไทยรักคนญี่ปุ่นนั้นได้ยินแล้วซึ้งใจดีใจมากๆครับ ผมทำงานอยู่ที่ไทยก็ใช้ชีวิตอย่างมีความสุขมาตลอดเลยครับ คอมเมนต์ต่อมานะครับ ที่บอกว่าต่อจากนี้จะมาไทยอีกก็ได้เนี่ย ช่างเป็นคนที่ใจดีอะไรขนาดนั้น ทั้งที่กับขยะแบบนี้จะบอกว่าห้ามมาไทยอีกเป็นครั้งที่สองไปเลยก็ได้แท้ๆ หรือไม่ญี่ปุ่นก็ควรขึ้นบัญชีดำห้ามออกนอกประเทศไปเลย คนไทยใจดีมากจริงๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าไม่ต้องยกโทษให้หรอกครับ ถ้ายกโทษให้คนพวกนี้ก็จะยิ่งคิดว่ากับคนประเทศนี้ทำแบบนี้ใส่ก็ได้จริงๆ ควรทำให้ชีวิตพวกมันพังพินาศไปเลยจะดีกว่าครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าทำไมหญิงสาวชาวไทยคนนี้ถึงสามารถพูดในสิ่งที่สูงส่ง ทั้งๆที่เธอเป็นเหยื่อแบบนี้ได้นะ เธอเป็นผู้ใหญ่ทางความคิดมากๆ เป็นมุมมองที่สูงส่งมากๆ นับถือเลย คอมเมนต์ถัดมานะครับ เธอใจดีเกินไป ในเมื่อพวกมันไม่ได้สำนึกผิดอยู่แล้ว ก็น่าจะตัดสินจำคุกตลอดชีวิตไปเลย ต้องขอโทษคนไทยทุกท่านจริงๆนะครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าผู้เสียหายเป็นผู้ใหญ่และจิตใจดีเกินไปสำหรับคนญี่ปุ่นแล้วนี่มันเป็นอะไรที่น่าอับอายที่สุดไปเลย คอมเมนต์ถัดมาครับบอกว่าได้ยินคำพูดที่อ่อนโยนแบบนี้รู้สึกขอโทษจากใจจริงๆค่ะแต่ในฐานะผู้หญิงญี่ปุ่นฉันเกลียดผู้ชายญี่ปุ่นที่ก่ออาชญากรรมทางเพศได้อย่างหน้าตาเฉยจนแทบจะอยากให้ตุยไปเลยโปรดอย่ากลับมาเหยียบที่นี่เป็นครั้งที่สองอีกเลยนะคะ คอมเมนต์ถัดมานะครับขอบคุณจากใจจริงครับแต่สำหรับพวกโง่เง่าเนี่ยเราได้เตรียมการลงโทษที่ญี่ปุ่นไว้ให้พวกมันได้สำนึกว่าทำอะไรลงไปอย่างสะสมแล้วอย่าคิดว่าจะกลับไปใช้ชีวิตปกติได้ล่ะน่าสมเพชจริงๆ คอมเมนต์ถัดมานะครับที่ไทยมีคนญี่ปุ่นโง่ๆเต็มไปหมดเคยมีไอ้บ้าที่โดนตำรวจเตือนเรื่องปล่อยโคมลอยแล้วก็กระชากคอตำรวจด้วยนะในฐานะคนญี่ปุ่นเหมือนกันรู้สึกสมเพชมากและขอโทษคนไทยจริงๆครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าสิ่งที่เธอพูดไม่ใช่ห้ามมาประเทศไทยอีกเป็นครั้งที่สองแต่เป็นต่อจากนี้ถ้าจะมาประเทศไทยก็อย่าทำแบบเดียวกันนี้กับคนอื่นเธอใจกว้างเกินไปแล้วแต่ตราบใดที่พวกนี้ยังอยู่ในประเทศไทยก็มีแต่จะสร้างความเดือดร้อนเพราะงั้นก่อนอื่นเลยจงกลับประเทศมาซะนอกจากจะต้องสำนึกต่อการกระทำที่ก่อไว้แล้วยังต้องสำนึกผิดอย่างร้ายแรงที่ทำลายมิตรภาพระหว่างไทยกับญี่ปุ่นและสมควรได้รับการลงโทษทางสังคม คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าทั้งๆที่ไม่ต้องยกโทษให้ก็ได้แท้ๆเป็นคนดีเกินไปแล้วขอบคุณมากครับคนญี่ปุ่นทั้งหลายจงจำคำพูดนี้ไว้ให้ขึ้นใจการกระทำส่วนบุคคลก็กลายเป็นตัวแทนของประเทศได้เหมือนกัน คอมเมนต์ถัดมานะครับสุดยอดเกินไปแล้วเราควรจะขอบคุณหัวใจที่ยิ่งใหญ่และอ่อนโยนของผู้หญิงคนนี้นะ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าขอบคุณสำหรับการจัดการที่อ่อนโยนทั้งที่โดนทำเรื่องแย่ๆใส่ในฐานะคนญี่ปุ่นต้องขอโทษจริงๆครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับน่าจะโดนจับไปซักก็ดีรู้สึกขอโทษเจ้าของร้านหญิงคนนั้นจากใจจริงครับ คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าไม่ต้องยกโทษให้ครับตะโกนใส่หน้าพวกเขาไปเลยว่าพวกแกห้ามมาที่นี่อีกเป็นครั้งที่สอง คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าสุดท้ายพวกเขาก็รอดมาได้เพราะความใจดีของคนไทยผมคิดว่าประเทศเราต้องห้ามปล่อยสามคนนี้ออกจากญี่ปุ่นอีกเป็นครั้งที่สองเด็ดขาด คอมเมนต์ถัดมานะครับไม่ต้องยกโทษให้ก็ได้แท้ๆเป็นผู้หญิงที่ใจกว้างจังเลยนะครับในฐานะคนญี่ปุ่นเหมือนกันรู้สึกอายแทนมากจริงๆคอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าไม่ต้องยกโทษให้ก็ได้แท้ๆเวลาคนญี่ปุ่นตกเป็นข่าวในต่างประเทศปกติจะสงสัยว่าเป็นคนจีนหรือคนเกาหลีที่อยู่ในญี่ปุ่นแกล้งทำตัวเป็นคนญี่ปุ่นหรือเปล่าแต่พอเป็นคดีทางอาชญากรรมทางเพศถ้าบอกว่าเป็นผู้ชายญี่ปุ่นนี่คือไม่มีข้อโต้แย้งเลยจริงๆเชื่อร้อยเปอร์เซ็นต์เลย คอมเมนต์ถัดมานะครับในสายตาคนไทยคนพวกนี้คือชาวต่างชาติที่เป็นภัยรอดตัวไปได้เพราะไทยคือประเทศแห่งรอยยิ้มสินะพวกแกน่ะเดี๋ยวหน้าก็โดนแฉเป็นแค่เรื่องของเวลาเท่านั้นแหละ คอมเมนต์ถัดมานะครับ เป็นคนใจกว้างอะไรขนาดนี้ คนญี่ปุ่นก็รักคนไทยมากเหมือนกันนะครับ แต่ไอ้พวกนี้ต้องให้มันได้รับโทษที่สะสมที่ญี่ปุ่น คอมเมนต์ถัดมานะครับบอกว่าไม่เพียงแต่ทำร้ายจิตใจผู้หญิงไทย แต่ยังทำลายเกียรติภูมิของประเทศญี่ปุ่นอย่างรุนแรงด้วย สมควรโดน และคอมเมนต์สุดท้ายสำหรับวันนี้นะครับบอกว่า เพราะฉันชอบประเทศไทยมาก ก็เลยรู้สึกโมโหมากๆกับข่าวนี้ ทำไมถึงไม่มีการรายงานชื่อจริงของพวกมันออกมาบ้างนะ ให้รู้ไปทางญี่ปุ่นเลย และนี่คือคอมเมนต์บางส่วนที่สุ่มนำมาฝากกันในวันนี้นะครับ ใครอยากอ่านเต็มๆทั้งหมด กดลิงก์ที่ผมแนบไว้ได้เลยนะครับ บันเทิงเริงใจมากๆ และถ้าใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้กับเราด้วยนะครับ วันนี้ลากันไปแล้ว สวัสดีครับ